เบาะลมนิรภัยยิงได้
มาแล้ว
มอบเป็นหน้าที่ฉันเถอะ กัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน
กัปตันปูปู
ปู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 
ปูปูรีบมาช่วยฉันที มาช่วยฉันที
ใช่ไม่ต้องกลัวฉันบินมาช่วยแล้วเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ ยืนยันเส้นทางขับขี่มือช่วยเหลือกัปตันยิง ฮะ ไอศครีม เอ๊ะ ว้า เฮ้ยแล้วใครอ่ะ หาเจอแล้ว แย่แล้วเส้นทางนี้เชื่อมต่อกับถนนต้องรีบหยุดคายก่อนจะสายเกินไปปูนปูน ชูชีพอัศจรรย์ยิงได้
เออแล่นช้าลงแล้วดีจังรอดตายแล้วเรา
สำเร็จแล้วปูนปูน หลงแหลงจังเลยฮะ
ฮะ
แย่แล้วชูชีพปะทะกับแรงลมแล้วเก็บร่มชูชีพระยะไกลปูนปูน
ถอยไปถอยไป
เหตุการณ์ฉุกเฉินกัปตันปูปูเร่งสปีด
เย้ยเอ้ยเอาเอาขาดเลย ฮะ
ใช่อันตราย
ปูปู
เบาะลมนิรภัยยิงได้
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรโชคดีปูปูมาทันเวลาพอดี
เฮ้ยความปลอดภัยของเด็กๆผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน
โดบี้คายบ๊อบบี้
ขอโทษ
ฮะ
คุณครูแซนดี้
เราไม่ควรเล่นสกูตเตอร์ในที่คนพลุกพล่านฮะ
เด็กจอมซนครั้งหน้าห้ามวิ่งวุ่นอีกนะถ้าจะเล่นต้องเล่นในที่ที่ปลอดภัยนะจ๊ะ
อืมโดบี้ ถ้าเราได้แข่งต่อในเขตปลอดภัยคงดี
นั่นสิคาย
โดบี้คาย เรื่องนี้จิ๊บจอย ปุนปุน
ว้าวว้าวดีจังเลย ดีจังเลย ว้าว สุดยอดมาก
นี่คือทางปลอดภัยที่ฉันเตรียมให้ทุกคนนะ สองข้างทางหุ้มด้วยเบาะลม บนพื้นก็ทำความสะอาดแล้ว ปุนปุน สู้ๆ โดบี้คาย ปุนปุน
ว้าวเจ๋งมากเลยเพื่อน นายไถตามฉันให้ทันล่ะ
คาย คอยดูไปเถอะ
ทุกคนระวัง สาม สอง หนึ่ง
สู้สู้ตายสู้สู้ตาย